อุ้ยอุ้ย
ติดอีหลีติด
ถือกปลาครับ พี่น้อง ถือกปลาเข็ง
ถือไปถือบ่มีหยังมาใส่
นี่ นี่
ว้าว
ตัวแรกแหกหมาน นี่ <laughs> เบ็ดก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้อง ใส่อยู่ในทางอ้อมบ้านนี่แหละครับ เพราะว่าน้ำมันท่วม ตอนนี้ท่วมบ้านเบิดเลย แม่นบ่น้องกัน
แม่น
น้ำท่วมบ้านเบิดเลย ใกล้สิท่วมบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ อู้ยุง <laughs> มื้อนี้นะครับ มาใส่เบ็ดนะครับ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมก็เลยว่าสิพาลูกมาใส่เบ็ดนะครับ เป็นการฝึกไปนำโตนะครับ ฝึกการหากินนะครับ มาใส่เบ็ดเหยื่อนะครับ เหยื่อ มาเบิ่งไกลๆครับ เหยื่อไส้เดือนครับ เหยื่อไส้เดือน มาเบิ่งว่าเฮาสิใส่เบ็ดนะครับ น้ำท่วม นำสายทางนี่นะครับ พาน้องกันมาเนาะ เคยใส่ไหม เคยใส่บ่ บ่ภาษาอีสาน
บ่
บ่เคยใส่นะครับ ชุดอุปกรณ์พร้อมนะครับ มาลุยกันเลย เดี๋ยวน้องกันถือเบ็ดให้พ่อ เดี๋ยวน้องกันถือเบ็ดให้พ่อนะครับ เบ็ดนี่เฮ็ดเองครับ เฮ็ดเอง ตัดไม้เอง หยังเองนะครับ เหยื่อเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เข้ามาใกล้ๆ มาเบิ่งเหยื่อ นี่ เสียบเหยื่อ เสียบเหยื่อแนวนี้ มาเบิ่งเหยื่อ โอ้ย <laughs> เอ้ย มาเบิ่งเหยื่อ มาเบิ่งเหยื่อ มานี่ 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 อะไร อีหยังสิย้านไส้เดือนแหม โอ้ย ตาย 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 เดี๋ยวมันสิมืดค่ำซะก่อนเนาะ ใส่ก่อน ปึ๊บ นี่ มา ใส่ ช่วงนี้นะครับ ปลามันหากินในเลาะๆริมนะครับ เพราะว่าน้ำมันน้ำใหม่ ปลามันก็สิหากินในเลาะๆริม เฮาใส่ให้มันเลาะๆริมนะ นี่ได้น้ำตาล ปึ๊บ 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 เสียบแน่นๆ ย่านแต่หอยละกินนี่ หอยหลายแฮง หอยหลายแฮง เบ็ดก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้อง ใส่อยู่ใน ทางอ้อมบ้านนี่แหละครับเพราะว่าน้ำมันท่วมตอนนี้ท่วมบ้านเบิดเลย แม่นบ่น้องกัน น้ำท่วมบ้านเบิดเลย ใกล้สิท่วมบ้านแล้วครับ น้องกันย้านบ่นี่ใส่เดือนนี่
อืม
<laughs> นี่ครับเด็กน้อยบ่เคยใส่ก็สิย้าน ถามน้องกันนะครับหันมา แล้วมาเคยใส่เบ็ดบ่เคยใส่บ่เคย นี่แหละครับต้องเรียนรู้นะครับ ต้อง ให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ให้ได้รู้ ว่า ใส่เบ็ดหากินนี่เฮ็ดแนวใด นี่เบิ่งนี่ เสียบเหยื่อ มา ใส่สลับเนาะ ใส่ลองเบิ่งทางนี้บัดหาถือ มา ใกล้สิมืดแล้วครับต้องฟ้าวละ โอ้ อดีตตึกแห้ง ได้นะ เอ๊ะ มา เริ่มแนมบ่เห็นละ มาแล้ว เฮาสิเสียบเหยื่อทันบ่นี่ ฮึน้องกัน
มันบ่รู้
เบ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง เบ็ด20กว่าหลัง30กว่าหลัง20 30เนาะ เพราะว่าทั้งเบิดมัน50มันเฮ็ดบ่แล้ว มาน้องกันขึ้นมาลูก นี่ มานี้ โอ้ยนี่ นี่เร็วๆ นี่ เดี๋ยวพอสิลองใส่มา
อืม
ตัวนี้ ปูครับ พี่น้อง นี่ เห็นปูใส่เลยนี่
ได้บ่
ได้ นี่ มา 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 มาเลย มา ลองเบิ่งครับ <laughs> เห็นอีหยังลองใส่เบิ่งบัดห่าถืกเนาะ บ่ได้เอาไฟมา สิเสียบเหยื่อถืกบ่นี่ ยุงหลายเนาะ มา ครับ นี่ก็เป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับเด็กน้อยรุ่นใหม่ นี่บ่ค่อยได้เรียนรู้เนาะ น้องกันเนาะ เพราะว่าถ้าแบบนี้อยู่โรงเรียนบ่มีสอนครับ แม่นบ่ลูก ปึ๊บ ไป ท่วมเบิดแล้วครับ คันนาครับ ท่วมเบิดซุหม่อง นี่ครับ ท่วมเบิดแล้ว ปึ๊บ จึ๊บ นี่ ไป ไปต่อ ไปต่อ ปึ๊บ นี่ครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ กะเดี๋ยวพาลูกย่างยามกลับครับ นี่ครับ แต่บักหอยหลายหลายพี่น้อง เบิ่งนี่เป็นดำๆ เลย หลายแฮง ย้านแต่ว่าถืกปลาแล้วก็บักหอยกินนี่แหละครับ หรือว่าซั่นก็บักหอยกินไส้เดือนนี่แหละครับ ป๊าดโธ่ บักหอยแหม ป๊าดโธ่ ปลาสิได้กินหรือบักหอยสิได้กินก่อนนี่ ไป โอ้ย เป็นหยัง
บักหอย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเบิ่ง เดี๋ยว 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 เบิ่งติครับ นี่บักหอยลุ่มแล้วครับ ลุ่มเหยื่อแล้ว เนี่ย บักหอยลุ่มเหยื่อละ สงสัยต้องใส่จังซี่ นี่ครับ ไป
โอเคดีอะ
อุ้ย อุ้ย
ติดอีหลี ติด
ถืกปลาครับ พี่น้อง ถืกปลาเข็ง
ถือไป นี่ ยังไม่ใส่
นี่
ว้าว
ตัวแรกแหกหมาน นี่ <laughs> ยี่ ถืกตัวแรกครับ เอ นี่ ถืกแล้ว เห็นบ่น้องกัน
เห็น
เดี๋ยว เอาเบ็ดอันใหม่มา เดี๋ยวพ่อใส่แทน เพราะว่าเบ็ดมันยังเหลืออยู่ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ มา เอาเหยื่อมา นี่แค่ยามกลับเลยครับพี่น้อง มดบ่กัด ใส่แทนไว้ ได้แล้วหนึ่งแต้ม <laughs> นี่ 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 ใส่แต่เว็นก็สิถืกปลาเข็งสินะครับ ชุบ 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 จุ๊บ มา ใส่ ปลาเข็งน้อยครับ กอบันได นี่ <laughs> มันสิหลุดได้นี่ <laughs> ดีใจบ่น้องกัน ดีใจ เอ้ย นี่ เอ้ย อย่าทำ อย่าทำ ไป ไป จับดีๆ จับดีๆ นะ มันสิหลุด ไป เดี๋ยวพ่อสิพายางไปเรื่อย โอ้ บักหอยหลายโพด บักหอยหลายเกิน ครับ เดี๋ยวจะได้เสียบเหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวพยายาม